ฮุนเซนเนี่ยมันไอ้พวกปอดแหกมันชอบยืนหลังไอ้เจ้าพ่อแล้วมันก็ตีนเขี่ยมาเตะเรามั่งหรือมันก็เอาแก้วมาปาเรามั่งคือมันเหมือนกับว่ามันแอบหลังสหรัฐแล้วมันแลบลิ้นใส่เราอะ
เออ ครับ
ว่าให้กูมีลูกพี่ใหญ่กูมานะแต่จริงแล้วเนี่ยเราต้องเดินอ้อมหลังไปเตะมันแล้วเราต้องบอกว่ากูไม่ได้ยุ่งกับมึงเจ้าพ่อมึงก็ใช้ไอ้กัมพูชาเป็นสนามรบของมึงไป
อืม เออใช่
แต่กูกำลังจะจัดการนี่ถ้าให้ดีที่สุดมึงก็ให้ไอ้กัมพูชาอย่ามายุ่งกับกูเท่านั้นเองตอนนี้เราต้องมามุ่งอย่างเดียวว่าถ้ามันโจมตีเราครั้งใหม่เนี่ยซึ่งจะใช้ทั้งโดรนใช้ทั้ง
ครับ
พี เอส แอล ศูนย์สาม เป็นไปได้นะเพราะมันถือว่าวันนี้ลูกพี่คนใหม่ของมันก็เลยจะเข้ามาแล้วเนี่ยแต่เราจะต้องไม่ไปสนตรงนั้นเพราะเราไม่ได้โจมตีฐานทัพสหรัฐแล้วมันเป็นการป้องกันตัวเราถูกไหมเมื่อไหร่ที่เรือรบสหรัฐเข้ามาเทียบท่าเนี่ยผมเชื่อไอ้ฮุนเซนมันจะโจมตีเราผมเชื่อฮุนเซนจะเล่นไม้นี้ สหรัฐเนี่ยผมเชื่อว่าเขาไม่ได้สนใจหรอกไอ้ที่ไอ้ฮุนเซนมันทะเลาะกับเราแต่สหรัฐเขาสนใจว่ากูจะใช้ประเทศมึงเนี่ยในการปิดล้อมจีน
ครับ ครับ
มันมองคนละมุมนะฮุนเซนเนี่ยมันมองแบบถ้าเป็นบอลก็ถ้วยงอสหรัฐเนี่ยเขามองพรีเมียร์ลีกมันมองคนละชั้นน่ะฮุนเซนเนี่ยมันจะใช้อันเนี้ยลักไก่เรามันคิดว่าเราเห็นแล้วว่าเรือสหรัฐมาเนี่ยถ้ามันโจมตีเราเราจะไม่กล้าทำกับมันแต่เราต้องทุบมันรอบนี้ผมบอกไงบอลมันต้องเรียบรอบเนี้ย
อะฮะ อา
เพราะไอ้เนี่ยมันเป็นจุดยุทธศาสตร์ของฮุนเซนเชื่อผมเพราะเป็นแหล่งเงินของมัน เพราะมันคิดไม่ถึงว่าเรากล้าแต่จริงๆเราต้องทำมันกับไอ้คนแบบเนี้ยสักเบิ้มหนึ่งนะบอลมันร่วงสักตึกนะไอ้ฮุนเซนมันรับรองช็อกอ่ะ